หอมแดงดองครับ กินกับตำขนมจีนมาครับทุกคน กินง่ายๆ วันนี้มีแค่ตำขนมจีนอย่างเดียวเลยนะ ก็ไม่อย่างเดียวหรอก ไก่ทอดก็มี แซ่บ มาเลือกกินน้ำกัน กระเจี๊ยบ ไก่ทอดเองร้อนๆ ข้าวเหนียวนิดนึง กันแสบท้องครับ ตะกร้าของทอดครับ แซ่บ บางทีก็อยากกินแค่ตำขนมจีน ใส่กับน้ำปลาร้านี่แหละ นัวๆ จริงๆก็มีหนังไก่อยู่นะ เดี๋ยวค่อยหยิบ แซลมอนดองของตั้มมี่ทุกคน พอดี เอามากินคู่กันดู สั่งมา มีติดบ้าน จะแสบจะแสบอยู่ด้วยล่ะ แต่ตั้มมี่เขาทำน้ำดองอร่อยอยู่แล้วครับทุกคน อร่อย ไม่ได้อวยกันเองนะทุกคน นางเป็นคนทำพวกน้ำดองอร่อย ดีดี วาซาบิ ใส่กับน้ำปลาร้า ราดวาซาบิอย่างนี้ก็โอเคละ ดี ไปสั่งได้ทุกคน500 กรัมได้เยอะดูดิยังเหลือยังเยอะ ที่ไม่อยากเทหมดกลัวกินไม่หมด พริกปลอมนะทุกคนไม่เผ็ด ใส่ผักดองลงไป ได้ฟีลเหมือนกินแบบ ตำซั่ว ตำมั่ว ตอนนี้กี่ทุ่มรู้ไหมครับทุกคน 5 ทุ่มครึ่ง 5 ทุ่มครึ่งแต่กลับด้านนิดนึง นั่งทำงานอยู่แล้วโอ้ย อยากกินตำบักหุ่งเด้ กินตอนไหนก็ได้ใจเรามันได้ แสบมือ แซลมอนดอง ดูดูดองดีอยู่ ดีเลยแหละไม่ให้ดีอยู่ จริงๆนะไม่ต้องกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้ น้ำดองมันจะออกเป็นแบบหวานๆนัวๆ ไม่ได้เค็มอ่ะทุกคน เขาทำดีนะเขาไปทำ กับร้านโคตรแซ่บยโสธรอ่ะ บอกเลยว่าแบบเนี้ยคือที่สุด อยู่เนี่ย ขออนุญาต โคเลให้ทุกคนดู ทุกคน นี่แบบเนี้ย number one หอมแดงเปรี้ยวๆหน่อยนะ หัวงอก แซ่บมาก แต่จะขออนุญาตทำคลิปไม่ยาวมากทุกคน เรือยาวมากอ่ะ แล้วพอคนดูไม่จบ หลายๆคนต่อเยอะๆอย่างนี้ทุกคน เขาก็จะตีว่าคลิปเราอ่ะ เหมือนไม่น่าสนใจอ่ะ เขาก็จะไม่นำส่งฟีดอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวไปนั่งกินต่อเนี่ยแหละ จำใจต้องลาจาก ไปเจอกันคลิป